สวัสดีค่ะ เพียวจาก Aiyara Thailand นะคะ วันนี้พามาชมที่ดิน 10 ไร่ ติดถนนรังสิตนครนายกคลอง10 ที่ดินทำเลดี บนพื้นที่ที่เต็มไปด้วยทำเลศักยภาพ เพราะที่ดินติดถนนรังสิตนครนายกทำให้การเข้าถึงเป็นเรื่องง่าย ขนาดเนื้อที่กว้างขวางกับหน้ากว้าง 40 เมตร และลึก 400 เมตร ที่ดินแปลงนี้ตั้งอยู่ในพื้นที่ผังเมืองสีชมพู เหมาะกับการทำบ้านจัดสรร คอนโดมิเนียม โชว์รูมรถยนต์ ธุรกิจร้านอาหาร หรือปั๊มน้ำมัน และที่ดินแปลงนี้พร้อมเป็นอย่างมากกับการพัฒนาที่ดิน และที่ดินแปลงนี้ยังเชื่อมต่อเส้นทางคมนาคมหลากหลายสาย ซึ่งสามารถเดินทางเข้าตัวเมือง หรือออกต่างจังหวัดก็สามารถทำได้ เพราะใกล้จุดขึ้นลงรังสิตนครนายก วงแหวนฝั่งตะวันออก สนามบินดอนเมือง และยังใกล้กับสถานที่สำคัญมากมาย เช่น โรงพยาบาลมหาวชิราลงกรณ์ ศูนย์การแพทย์สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี โรงเรียนสารสาสน์วิเทศรังสิต มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี มหาวิทยาลัยนอร์ทกรุงเทพ วิทยาเขตรังสิต มหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒ วิทยาเขตองครักษ์ ถนนไม้ประดับคลอง 15 โลตัสรังสิตคลอง 7 ดูโฮมรังสิต และมาร์เก็ตวิลเลจ ที่ดินทำเลดีขนาดนี้ อย่าพลาดเลยค่ะ สำหรับใครที่สนใจสามารถติดต่อหรือสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่หน้าโปรไฟล์เลยนะคะ